โดนแดดเที่ยวสุดท้ายไง
แล้วก่อนนั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะเหรอ
รวย
โอ้โห
ถามเทคนิคเล่นม้าหน่อยเป็นไงทำไมถึงโดนแดกโดนแดกประจำเลย
ฮะ
เทคนิคเป็นไงเทคนิคเทคนิคเล่นม้า
เทคนิคการเล่นม้าเราก็ดูม้ามันมีไข่ไหม
อ่าอ่ามีไข่
ถ้าม้ามีไข่มันจะวิ่งแล้วมันจะจุก
ถ้ามีไข่มันมันเป็นตัวผู้
เรา ตัวผู้
เออ ตัวผู้
ตัวผู้มันจะ
ใช่ไหม
วิ่งแล้วไข่มันจะแฝง
แกงไม่ต้องมา
มันจะจุกแล้วมันจะไม่มา
เออ ไม่มาใช่ไหม
อ่ามันมันจะไม่ชนะ
มันเจ็บไข่
ใช่ครับเจ็บ
แล้วถ้าไอ้ตัวมีจิ๋มอ่ะ
ตัวมีจิ๋มโอ้โหจิ๋มมันเสียดสีกันมันได้ความเสียว
บีวิ่งไปวิ่งมาเบียดไปเบียดมา
เออ มันได้ความเสียว
แล้วไงต่อ
ชนะเลย
ชนะเลย
เออ เราเนี่ยเลือกตัวผู้แดกนี่แดกเออ
วันนี้สนามแชร์
สนามแต่ใช่ครับ
อ๋อแชร์แชร์ตัวเมียชนะ
ตัวเมียชนะเพราะกระจิ๋มมันสีกัน
เอาสีกันเออ
เออ มันได้ความเสียวกระโดดปุ้งชนะเลย
อ่า โป้งโป้งเลย
เออ
ไปไปกลับบ้านแล้ว
เราเลือกแทงตัวผู้ไง
เลือกแข่งตัวผู้
เออ มันเห็นตัวเมียสีกัน
เออ
กระเจียวมันแข็ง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 
แข็งเฮ้ยใครมันโยนมาโยนมาอีก เจ็บใคร
เจ็บไข่
วิ่งไม่ออก
วิ่งไม่ออกกันดิ
เออ เอา
ชีวิต เนี่ย
ทฤษฎีมีอยู่แค่นี้เนาะ
เออ สุดท้ายแม่งก็หมด
มีหน้า หมดไปเพราะอย่างนี้เอง
เออ ตัวเมียมันวิ่งนำก่อน มันเห็นตัวผู้มันอยู่ข้างหลัง
อ่า แม่
มันเห็นกระจิ๋มสีกัน
อ่า อ่า
ตัวเมียเจียวตัวผู้กับเจียวแข็ง
อ่า
เออ
มันไม่กล้าแซงไม่กล้าแซง
เออ มันมีทางวินด้วยเนี่ย
ได้เลย วินเลยเหรอ
เออ
โอ้
ชนะนี่ก็ตัวเมียนั่น
เออ
เออตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมียชนะเลย
ตัวเมียชนะ
ตาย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 
นี่
เอาเอาเนาะเอาตามมันนะ
ตามนั้นตามนั้นเออ
แชร์อย่าเลือกตัวผู้นะ เลือกตัวเมีย
เออ ใส่
มันสายและสินนะมันมันนะเอาตามนั้นครับ
ใช่ใช่ เออ
มีหน้าแม่งเจ๊งพากูหมดทุกสัปดาห์เลย
เมื่อกี้